สวัสดีครับ ห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์ วันนี้ผมก็มา อัปเดต การก่อสร้างสะพาน ข้ามแม่น้ำแม่กลองสะพานรถไฟ เช่นเคยนะครับ ก็พอดี ผมไปเก็บ ภาพ เก่าๆมาได้ เดี๋ยวผมอยากจะให้เพื่อน เพื่อนๆดูว่าตอนที่มาก่อสร้างใหม่ๆ และเก็บภาพ ที่ถ่ายไว้นะครับ อันนี้เป็นภาพเมื่อวันที่ สาม มิถุนาหก หกสาม นะครับ ตอนนั้นก็เริ่มเข้ามา เปิดหน้างานใหม่ๆนะครับ ก็เริ่มขุด วางขุด footing นะครับ เป็นสะพาน ผมถ่ายเก็บไว้ ผมไปค้นเจอใน Facebook นะครับ แล้วก็ลองมาเอาให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า กันยา หกสาม ก็ เป็นช่วงที่กำลังขุด footing นะครับ ขุดฟุต footing แล้วก็สกัดเข็ม ก็ผมเก็บภาพ ไว้ได้ไม่เยอะนะครับ พอดีลบลบทิ้งไปแล้วก็มี อันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม ตอนนี้เท footing เสร็จแล้ว แล้วก็ดึงคลิปไผ่ขึ้น อันนี้เป็นฝั่งตลาดนะครับ อันนี้ เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสี่ ตัวนี้เริ่มเริ่มที่จะเทพื้น คอนกรีตสะพาน นี่เป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสี่ นี้เริ่มเทวางปีกนกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันที่ สิบเก้า ฝั่งตลาดนะครับ ก็เป็นภาพที่ผมเก็บ ได้ใน Facebook นะครับ ผมเคยลงแชร์ไปใน Facebook ก็มาอัปเดตกันนะครับวันนี้ ว่า จากภาพที่เราดูตะกี้มันมันไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้เรากำลังก่อสร้างอยู่ ก็ที่เห็นก็ดึงสลิง ดึงเคเบิลไปได้สามเส้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบนะครับว่าระหว่าง วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาแล้วก็ภาพทาง ขวามือก็เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาหกสี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูความแตกต่าง ระยะเวลาประมาณ หก เดือนนะครับ ที่เราเริ่ม เทพื้นสะพาน ก็วันนี้คนงานนะครับ ก็กำลังทำความสะอาด
เอาทำเข้าไปรอนทำเข้าไป
ก็เป็นคนงานนะครับ ก็ทำงานกันมานานก็รู้จักคุ้นเคยกันนะครับ ก็พูดเล่นกันนะครับ อันนี้ก็ จะให้ดู อันนี้เราเทไปได้สัก เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ที่เห็นก็ดึงสลิง เคเบิล ดึงเคเบิลไปได้สามเส้นแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ยืนอยู่กลางแม่น้ำบนสะพานเหล็กนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพอีกภาพหนึ่ง ก็ เป็นภาพวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสี่ นะครับ เดี๋ยวผมก็พาไปดูเรื่อยๆนะครับ พาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ตะกี้ดูฝั่งทหารแล้ว ก็เดี๋ยวพามาดูฝั่งตลาด เดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ความคืบหน้า จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ ฝั่งขวาก็เป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสี่ เราก็เทมาได้ เทพื้นสะพานก็ได้เยอะแล้วนะครับ ระยะ หก เดือนครับที่เราเทจาก ตอหม้อมา อันนี้ก็ทางซ้ายมือ ก็เป็นปัจจุบันนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดทางขวามือก็คือวันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกสามนะครับ ก็ประมาณหนึ่งปี จากที่เราขุด footing นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ จากแรกเริ่มวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ผมก็เอามาฝากนะครับ ภาพเก่าๆ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบ กับณปัจจุบันที่ที่ ได้ทำมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆมาดู การก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ก็ขอกดฝากฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ